อย่าเบ็ดด้วยจ้า แต่ว่าบนไม่กลัวขี้ตมขี้
อย่าเล่นขี้ต้ม
มัน
อุ้ย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวบนก็เจอปลานะบนไปตรงนู้นจะเจอปลา
สวัสดีจ้า ช่องมะยางขึ้นทินจ้า นี่มายามหลุมจ้า มากับหลานมากับพี่ซ้ายจ้า
ยายายา
วันนี้ปลาจะลงหลุมบ่เนาะ
ถ้าบนเห็นปลาอยู่ตรงนู้นนะบนไปจับปลาอยู่ตรงนู้นก่อน
อ่าโอเค โอเค ไปยางเร็วๆ
ให้นะพับปลาไปปูเล่อืมเอาละถ้าเกิดไปปูเล่ผมพูดได้ปูเล่ไม่ต้องใส่อันในนี้นะเพราะจะจับปลา
มามา
จะเอามือจับปลาเลย
โอเค โอเค เดี๋ยวปลาเอานี่ออกก่อนเราสิได้ปลาบ่นี่มื้อนี้
อย่าเบ็ดด้วยจ้าให้อาหารนะเป็ดปูเลย
นี่จ้ามื้อนี้ปลาลงหลุมบ่ค่อยหลายปานใดจ้ามื้อนี้
ทำบนทำบนไม่กลัวที่ตมเลย
นี่มื้อนี้ พี่สายเอา ขี้ตมไปลอยอีกจ้า มันบ่ค่อยเข้าปานใดมื้อนี้
ไม่กลัวขี้ตมเลย แต่ว่าบนไม่กลัวขี้ตม แต่ว่าบนไม่กลัวขี้ตม ขี้ตมมันไม่ใช่ปลาบนไม่กลัวขี้ตมเลย
แหม่บ่กลัวกันเรียนรถบ่ให้ฮะอยากเล่นก็ว่าเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไหนที่ตม
มื้อนี้ปลาลงบ่หลายเนาะจ้า
ทำบน เราไม่จับแบบนี้เลย
เมื่อเช้านี้บ่ได้เอาขี้ตมมารอไว้อีก
ไว้จับขี้ตมแบบนี้ได้ด้วย
ก็เลยได้น้อยเดียวมื้อนี้
อยากมึงบ่มาเถอะเนี่ยไว้โทรบอกมึงอยู่
นี่จ้ามื้อนี้
มันใช้มือแบบนี้เลย
แม่มาเลยกินมึงไป
บนเฮ็ดอีหยังนั่น
มันมันคือว่าเต้นเขาหลุมมันคือ
เดี๋ยวแม่บ่นนะ
อย่าเล่นขี้ตม
เต้นขึ้นมาเพิ่งเถอะแม่เถือะเบิ่ง
เรามาแป๊บปูเอเรามาแป๊บปูเลมันมันโอ้ยเสือตอนที่โคนมันจะมีปลาได้เหรอครับ
เอ้านี่เดี๋ยวปลาบืนขึ้นมาตายเลยแหม
เพราะมันโดนอะไรมา
อืม ปลามันบืนนี่มดกัดหมดเลย
มันเต็มเลย
เต็มเลย ปะเอา
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยครู
ไม่ใช่ก็คูนะมันตายแล้ว
มันตายแล้ว เฮ้ยโบนนี่มาเบิ้งนี่ตัวหนึ่ง
เหรอ
ปลาบืนมานี่
แล้วมันตาย
นี่
มันมัน
ปลาดุกปลาดุกโบนมา
มันจับโอน
โบนจับไม่ได้มันเป็นปลาดุก
เหรอ
อุ้ย
ไม่กัดมือแบบมัน
อุ้ย อืมบนถอยก่อน อุ้ย
ยังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตาย นี่ไงแม่ตัวยังงามมาตัวนี้
ไม่อย่าบีบแรงนะมันจะตาย
หาว่ามาเบิง ตายเลยนี่ นี่บน ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยเหรอ เอาลองจับดู เฮ้ย พอแล้วพอแล้วมันจะตอดมือ นี่จ้าอาบนกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านอย่า
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
ล้านมือมาแล้วนะ
ให้มึงผลงานรวมจ้า
โอ๊ยโอ๊ย
มานี่ได้น้อยเดียวนะจ้าสำหรับช่องเมืองยางคืนถิ่นมื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า